เกาะแตกทุกเกาะเลยในในบรรดาเกมนี้ กระสุนที่พี่ให้นี่ มันยิงทะลุในเกมนี้ก็แตกกระจุยไปเลย
เนี่ยวิ่งตามตูดมาด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ย
เออเออ สแคปวิ่ง นี่เนี่ยส่องส่องไปเนี่ย ไอ้กำแพงสีขาวอะ ตายปะ
ไม่ไม่เห็นแล้วพี่ แพงแตกฝั่งนี้พี่
ฝั่งไหน
ฝั่งฝั่ง ฝั่งฝั่งอ่าไม่ไม่ตายไม่ตายฝั่งตรงไอ้เนี่ยแทงน้ำมัน
ตายปะ
เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Escape from Tarkov วันนี้เรามาอยู่กับพี่นัทนะ
พี่มาเจอคนแล้วอะนะ
ฮะมาถึงเจอแล้วเหรอ อืมไม่ธรรมดา เป็นไงพี่
อยู่ตรงรถพังๆสี
สีแดงสีส้มอ่ะ
ฝั่งฝั่งขวา
ฝั่งขวา อันนี้เหรอ งั้นเราย้ายจุดก่อน น่าจะได้บวกแล้วแหละครับ ยอดเยี่ยมไปเลยมาถึงนี่ไม่ต้องรอนะ เอา โดนโดนดังเอื้อเลยเมื่อกี้ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะต้องดูเชิงก่อนไอ้หมอนี่เป็นงานหรือเปล่าต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยผมนี่แบบ เลเวลนี่ต่ำเตี้ยเลยดีเหลือเกินถ้าเกิดวันไหนคลิปไหนเนี่ยมันแบบยิงคนเยอะแสดงว่าผมไปก๊อปคลิปคนอื่นมาแน่นอน <laughs> รับประกัน
อยู่ตรงไหนวะน่ะ
ไม่รู้เลยพี่ผมคลาดสายตากับมันไปแล้วแต่ว่ามันเนี่ย มันมันมุดเข้ามาตรงกำแพงแตกอะแล้วก็หายไปเลย อย่ามีพวกอ้อมมานะมึง
อ๋อเจอแล้ว
ตกใจ
ระวังระวัง
โผล่มาเด้อ
มันเปิดรูดมันเปิดรูด
โอเคพี่ ปืนรุ่นนี้เข้าใกล้นี่เราตายแน่นอนอะ คือตัวมันอะวิ่งเข้ามาได้นะแต่มึงอย่าปาอะไรมานะกูหลบไม่ทันแน่นอน เกมนี้นี่บอกเลยว่าออกตัวช้ามาก <laughs> วิ่งหนีเนี่ยโอ้โหช้าเหลือเกิน ไม่ต้องพีคยิง ทำเซียนหน่อยเว้ยฟอร์มเซียนหน่อยเว้ย
เราเร็วดักตรงนี้นะดักตรงนี้
แต่เฮ้ย
ระวังระวัง
อะไรกิ้งมา โอ้ย มึงอย่าเล่นอย่างนี้เพื่อนโอ้ใหม่ครับใหม่วิ่ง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 
ระวังเน็ต หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
โอ้ยยาวแล้วกู โอ้ยมันเล่นแรงจังวะ
มันยิงเร็วเหรอ มันตายแล้วมันตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เออมันตายแล้วโอ้พี่เกือบตายโอ้
โอ้
my god
สุดยอดอะ ไหนดิขอดูหน้ามันหน่อยดิ มีคนวิ่งมาทางนี้ด้วย
ริวมาถูกปะ มาหาพี่ถูกปะ
เฮ้ย พี่มีคนวิ่งมา
ใช่เหรอหลบก่อนได้ปะ
ใช่ใช่
หลบก่อนได้ปะ
ตอนนี้ผมคิดว่าผมหลบไม่ได้
อยู่ตรงไหนอะ
ถ้าขยับมันรู้อะอยู่ตรงกำแพงแตกอะ
ฝั่งฝั่งตรงข้ามเหรอ เอาปืนไปแล้วใช่ปะ
ปืนยังไม่มีพี่
อ๋อพี่ลืมทิ้งให้ อ่าเนี่ยเนี่ยปืนมา
พระเจ้านี่มันโอ้โห ปืนอะไรวะนี่ โอ้โหไม่เคยพบเคยเจอ
ดีนะมัน ถ้ามันใส่ลูกเดียวกันกับที่ริวใส่อะที่พี่เอาให้อะพี่ตายแน่นอนเลย
อืมลูกลงอาคมมาโอ้โหอย่างเท่อะ เข้าพายแก้ว แม่ปืนนี้อย่างชอบ เพิ่งเคยใช้เลยเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเป็นปืนรูดที่ดีมากเลยนะครับมา ช่วงนี้ก็สงกรานต์ด้วยเออสงกรานต์ด้วยนี่ว่า เป็นไงบ้างครับสงกรานต์สบายดีกันทุกคนนะครับ สงกรานต์ก็สาดน้ำไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรครับเรามาสาดกระสุนในเกมนี้แทนแล้วกันนะ น่าจะมันพอๆกันเลยแหละ วิ่งมากไม่ได้ด้วยตาม
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เฮ้ย มีคนมาอย่างนั้นเหรอ อ๋อเจอแล้วนู่นวิ่งยับเลย ต้องดัก เดี๋ยวผมมาทางนี้นะพี่
ได้ได้
สวัสดีครับ เฮ้ย มาสองคนพี่มาสองคน
ตายใช่ปะ
มาสองคนมาสองคนตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเครอก่อนเดี๋ยวพี่ไป หนึ่งหนึ่งตัวอยู่ตรงไหนอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงไหน
ข้างหน้าหมดเลยพี่
เจอเจอตัวอยู่ใช่ปะ
ใช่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 เป็นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ตาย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 โอเคยอดเยี่ยม
ตาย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 แล้วตายแล้ว เก็บศพเลยน้อง
เฮ้ย สุดยอด โอ้ยขาขาดอือ
มีมีที่ผ่าตัดปะหาที่หลบก่อนก็ได้นะ
มันยิงแรงเหลือเกิน ได้ได้พี่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เฮ้ยใครวะอ๋อพี่โอ้
พี่เองพี่เองพี่เองอย่า
โทษโทษโทษ
ยังเล่นต่ออยู่นะ
โอ้ เกือบไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยรักษากันยาวๆเลยงานนี้ ดีขาไม่ดำแต่ว่าถ้าขาดำก็มีผ่าตัดอยู่นะเออพี่นัดให้มาเยอะเลย
เอาว่ะแบบนี้ หรืออยากตายใช่ไหม
โอ้ยพี่ใจเย็น โอ้ ระวังนะพี่
เอ้ยริวมี quest ยิง scav ไหมล่ะ ริวมายิงเลยนี่ริวริวนี่นี่นี่ กำแพงนี่
เอ้ยพี่
นี่เองกำแพงนี่กำแพงนี่ระวัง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 
ยิงแค่ไปเม็ดนึง ข้างขวาปะ
เออเออ
โอเค
เออสวย
เมื่อกี้ผมยิงพี่ไปเม็ดนึงอะเมื่อกี้
แขนดำเลย
โอ้โหแขนดำเลย งานเข้าเอาละไปกันเถอะรักษาบาดแผลเสร็จแล้ว เฮ้ยทำไมหน้ามันเบลออย่างนี้วะเนี่ย
มีคน ระวัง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 
เฮ้ย อีลูกซอง scav เหรอ น่าจะเป็น scav มั้ง
มันเหมือนมีคนฝั่งขวา
เฮ้ย ทำไมมันเยอะ
มีใครขยับ
กินก่อนหิวข้าว เอาเรื่องวะ ยังดุ
ไปเฮ้ยมีคนมา พี่ว่าละ scav ดีกว่า โดนชุดมีโบย
เฮ้ยนู่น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 
โอ้พี่ตาย
เอากระสุนหมด
มันใกล้ตายแล้วยิงมาเลย
สวยละ เฮ้ยหน้าหลังเฮ้ยหน้าหลังเว้ยหน้าหลัง
scav เพ
เฮ้ยอย่าอย่ายิง โอ้โห หน้าหลังเลยพี่
เออ
แม่งตายอะ โอ้โหนี่ก็
What the fuck
เฮ้ยพี่ปืน
<laughs> เออยิงมันกันเลย
<laughs> นี่แน่ ไก่ นั่นแน่นี่มันยิงหยอด
scav
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีคน
เฮ้ยพี่คนคนก็ตาย เอา
ตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใช่ปะพี่ไม่รู้เลยพี่อยู่ใกล้คนมากเลยมันมันกำลังนอนดมศพอยู่
ใช่เหรอพี่
ใช่พี่กำลังจะยิงแอบยิงมันเนี่ยกำลังย่องย่องอยู่
<laughs> แต่ผมไม่รู้จุดพี่อะพี่อยู่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวพี่พามา โอ้
โอเค
อร่อยไหมลูกแม่งดมเงียบเลย
ผมนั่งรอตรงนี้แหละ ไปไง
ตาย
เฮ้ย
<laughs> เร็วมาเร็วมาตามเสียงปืนมาตามเสียงปืนมา
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอาเรื่องอะได้ว่ะได้ว่ะ
มามาเนี่ยพี่เองพี่เองข้างหน้าเร็วอะ
ได้อยู่เนี่ยอืม ไหนพี่ ผมพี่เห็นผมด้วยเหรอ
เออพี่เร็วแน่ๆเห็นนะ
อ๋อโอเคโอเคเจอแล้ว
วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยนอนตรงนี้เหรอโอ้กำลังดมศพอยู่ตายเลย โอ้ยของแน่นด้วยอ่ะโอ้โห บลักกักงานนี้ ดมศพแล้วผมเอาละครับผมทุกคนหลังจากที่เรานะรู้ศพเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้เหนื่อย ก็ต้องมานอนพักก่อน ไม่งั้นนี่ไม่ไหว มาตอนนี้พี่ผมพร้อมแล้วผมพร้อมมาก
มาเลยมาเลย พี่เดินเข้ามาละ scav ตรงไหนวะระวัง scav นะ
เฮ้ยมีตัวอ้อมเปล่า มีจริงด้วยอืมไม่ตายด้วย
เฮ้ย scav เพ scav เพ โอ้ไม่รอดอีกแล้วเบื่อโคตรเบื่อเลย
เอ้าพี่ตายเหรอ
ไม่ใช่ระวัง scav เพ scav เพ ไอตัวเสื้อสีแดงอ่ะ
มันตาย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 
โอเคโอเค
เฮ้ยพี่ฟื้นได้ไหมเนี่ย
มีตัวพี่มี
พี่ทำไมพี่ต้องตาย โอเคโชคดีที่มีที่ผ่าตัด ที่พี่ให้มา แล้วเราออกไหนนี่
ออกฝั่งนู่นเดินข้ามไปอีก
โอเค
เฮ้ยสวย
โอ้เป็นเพราะลูกซองกำนันพี่เลยเนี่ย
เออเล่นอีกเล่นอีกชอบอ่ะเล่นแบบเนี้ย